สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องความแปรปรวนของสภาพอากาศนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโอ้โหเห็นภาพรวมแล้วเอ่อค่อนข้างน่ากังวลเลย มีทั้งปะการังฟอกขาว น้ำแข็งละลาย ภัยแล้ง
ครับผม ซึ่งหลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็ชี้ไปทางเดียวกันว่าเอ่อส่วนหนึ่งก็มาจากการกระทำของมนุษย์เรานี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเหมือนเราจะสโคปมาคุยกัน สาม เรื่องหลักๆ ที่มันเกี่ยวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือจะเน้นไปที่เอลนีโญ ลานีญาอันหนึ่ง แล้วก็เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกกับภาวะโลกร้อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยคลื่นความร้อนกับเป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเอ่อกลไกผลกระทบ แล้วก็ความเชื่อมโยงของมันจากข้อมูลชุดนี้กันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่เอลนีโญกับลานีญาก่อนเลยนะคะ อันนี้เหมือนเป็นปรากฏการณ์ในมหาสมุทรแปซิฟิก
ครับผม ปกติแล้วเนี่ยในแปซิฟิกมันจะมีลมค้าพัดจากตะวันออกไปตะวันตก คือพัดเอาน้ำอุ่นๆ จากฝั่งอเมริกาใต้ ไปกองกองไว้แถวๆเอ่ออินโดนีเซีย ออสเตรเลียบ้านเรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ผลก็คือฝั่งนู้นฝั่งตะวันตกก็จะมีเมฆเยอะฝนตกชุก ส่วนฝั่งอเมริกาใต้ พอน้ำอุ่นโดนพัดไป น้ำเย็นข้างล่างมันก็ไหลเอ่อไหลขึ้นมาแทนที่อากาศก็จะเย็นกว่าแห้งกว่า
อันนี้คือสภาวะปกติ
ใช่ครับ สภาวะปกติ แต่ทีนี้พอเกิดเอลนีโญขึ้นมาเนี่ย ลมค้าที่ว่ามันดันอ่อนกำลังลง
อ่อนลง
ครับ พอลมอ่อนน้ำอุ่นมันก็เลยไม่ค่อยถูกพัดไปทางตะวันตกเท่าไหร่ หรือบางทีก็เอ่อไหลย้อนกลับมาทางตะวันออกเลยเลยซ้ำ
อ๋อ แล้วผลมันเป็นยังไงคะทีเนี้ย
ผลมันก็กลับตาลปัตรเลยครับ ฝั่งอเมริกาใต้ที่เคยแห้งๆ ก็กลายเป็นอุ่นชื้น มีพายุฝน ส่วนฝั่งตะวันตกแถวบ้านเรา อินโด ออสเตรเลียที่เคยฝนชุกก็กลับแห้งแล้งไปเลย
อ๋อ ในข้อมูลมีพูดถึงผลกระทบกับไทยด้วยอย่างปะการังฟอกขาว อันนี้ก็เกี่ยวกับเอลนีโญ
ใช่ครับ อันนี้เชื่อมโยงกัน คือพอเกิดเอลนีโญ อุณหภูมิน้ำทะเลแถบนี้มันจะสูงขึ้นกว่าปกติ ก็ส่งผลให้ปะการังเกิดการฟอกขาวได้ง่ายขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วถ้ากลับกัน ลมค้ามันดันแรงกว่าปกติล่ะคะ อันนั้นคือลานีญาใช่ไหม
ถูกต้องครับ พอเป็นลานีญาลมค้ามันแรงขึ้น ก็ยิ่งพัดเอาน้ำอุ่นไปกองทางตะวันตกมากขึ้นไปอีก
งั้นก็ฝั่งตะวันตกก็ยิ่งฝนตกหนักขึ้น
ใช่เลยครับ แถวอินโด ออสเตรเลีย รวมถึงบ้านเราบางพื้นที่ก็อาจจะเจอฝนหนักกว่าเดิม เสี่ยงน้ำท่วมไปเลย ส่วนฝั่งอเมริกาใต้ที่ปกติก็แห้งอยู่แล้ว ก็จะยิ่งแห้งแล้งหนักขึ้นไปอีก
อ๋อ พอจะสรุปง่ายๆได้ไหมคะ แบบเอลนีโญคือ
อ่าถ้าให้จำง่ายๆ เอลนีโญคือที่เคยฝนตกก็จะแล้ง ที่เคยแล้งก็จะเจอฝนเยอะ ส่วนลานินญาคือที่เคยแล้งอยู่แล้วก็จะแล้งหนักกว่าเดิม ส่วนที่เคยฝนเยอะก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีก ประมาณนั้นครับ
ค่ะค่ะ เห็นภาพเลย ในข้อมูลมีคำว่า teleconnection ด้วย อันนี้น่าสนใจมันคืออะไรคะ
อ๋อครับ Teleconnection เนี่ยมันคือแนวคิดที่ว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในที่หนึ่ง อย่างเอลณีโญ่ ลานีญ่าในแปซิฟิกเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่บริเวณนั้น แต่มันสามารถส่งผลกระทบเป็นทอดๆ ไปยังภูมิภาคอื่น ๆ ที่อยู่ไกลออกไปได้ด้วยครับ เหมือนโดมิโนนะครับ
โห มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ทีนี้จากเรื่องความผันผวนในมหาสมุทรข้อมูลอีกส่วนพาเราไปดูภาพที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ส่งผลระยะยาวกว่า นั่นคือปรากฏการณ์เรือนกระจกกับภาวะโลกร้อน
ครับ จริง ๆ แล้วปรากฏการณ์เรือนกระจกตามธรรมชาติเนี่ยมันจำเป็นต่อโลกเรานะครับ คือพวกแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศอย่างเช่น ไอน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์พวกนี้
ค่ะ
มันทำหน้าที่เหมือนเอ่อผ้าห่มบางๆ ช่วยกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ทำให้โลกเรามีอุณหภูมิพอเหมาะ ไม่หนาวเย็นเกินไป
อ๋อค่ะ เหมือนผ้าห่ม
ใช่ครับ แต่ประเด็นคืออย่างที่ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นชี้ให้เห็นเนี่ย กิจกรรมของมนุษย์เราโดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล การทำอุตสาหกรรม การเกษตรมันไปเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจกพวกนี้ในบรรยากาศเยอะมาก
ทำให้ผ้าห่มมันหนาขึ้น
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ พอแก๊สมันเยอะขึ้น มันก็กักเก็บความร้อนไว้มากขึ้น อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกมันก็เลยสูงขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ยแหละครับที่เราเรียกว่าภาวะโลกร้อน
ในข้อมูลก็เน้นตัว ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเหมือนกันนะคะแต่ก็มีพูดถึงตัวอื่นด้วย อย่างมีเทน จากนาข้าว มูลสัตว์
ครับ มีเทนก็สำคัญ แล้วก็มีไนตรัสออกไซด์หรือที่บางคนเรียกว่าแก๊สหัวเราะ ตัวนี้ถึงจะมีน้อยกว่า ซี โอ ทู นะครับ แต่ข้อมูลบอกว่ามันเอ่อมีศักยภาพในการทำให้โลกร้อนสูงกว่า ซี โอ ทู หลายเท่าเลย
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็มี ซี เอฟ ซี ด้วยที่เกี่ยวกับชั้นโอโซน
ใช่ครับ ซี เอฟ ซี นี้ตัวร้ายสองเด้งเลย คือเป็นทั้งแก๊สเรือนกระจก แล้วก็ไปทำลายชั้นโอโซนที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี ด้วย แต่โชคดีที่เอ่อทั่วโลกก็ร่วมมือกันลดการใช้ ซี เอฟ ซี ไปได้เยอะแล้วตามพิธีสารมอนทรีออลที่ข้อมูลอ้างถึงนะครับ
ค่ะ แล้วผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ข้อมูลพูดถึงนี่มีอะไรบ้างคะ ก็ที่เราเห็นข่าวบ่อยๆ เลยใช่ไหม
หลักๆก็คืออากาศแปรปรวนรุนแรงขึ้นครับ เดี๋ยวร้อนจัด เดี๋ยวหนาวจัด พายุแรงขึ้น น้ำท่วมภัยแล้งบ่อยขึ้น แล้วก็ที่น่ากังวลมากคือน้ำแข็งขั้วโลกละลาย
ทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้กระทบพื้นที่ชายฝั่งโดยตรงเลย อย่างประเทศไทยเราก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้ก็มีผลต่อระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ แล้วก็อาจจะมีเรื่องโรคระบาดใหม่ๆด้วยครับ
อื ม ดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วในข้อมูลมีพูดถึงทางแก้หรือสิ่งที่เราพอจะทำได้บ้างไหมคะ
ก็มีพูดถึงความพยายามในระดับโลก อย่างพิธีสารเกียวโตที่พยายามจะลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก แต่ในระดับบุคคล ข้อมูลก็ชี้ว่าเราทุกคนช่วยได้ครับ
อย่างเช่น
ก็อย่างเช่น การประหยัดพลังงาน ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว หันมาใช้ขนส่งสาธารณะหรือจักรยาน ลดการสร้างขยะโดยเฉพาะพลาสติก แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ ก็คือช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ทีนี้พอโลกร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้น มันก็เชื่อมโยงกับปรากฏการณ์สุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้คือคลื่นความร้อนหรือ heat wave ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นผลกระทบที่เอ่อสัมผัสได้โดยตรงมากขึ้น คลื่นความร้อนเนี่ยตามนิยามที่ข้อมูลอ้างอิงจาก ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับ คือภาวะที่อุณหภูมิอากาศมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ในช่วงเวลานั้นๆ เกิน ห้า องศาเซลเซียส ติดต่อกันอย่างน้อย ห้า วัน
ห้า วันติดกันเลยเหรอคะ
ครับ แล้วมันมักจะเกิดในพื้นที่ที่เอ่ออากาศแห้ง แดดจัดๆ เมฆน้อย หรือบางทีก็มีลมร้อนพัดพาความร้อนมาจากที่อื่น เช่น ทะเลทราย แล้วที่สำคัญคือบางทีมันมาพร้อมกับความชื้นในอากาศที่สูงด้วย
อ๋อ ความชื้นก็มีผลด้วยเหรอคะ เห็นในข้อมูลมีพูดถึง ดัชนีความร้อนหรือ heat index
ครับ อันนี้สำคัญเลย คืออุณหภูมิที่เราเห็นในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย มันอาจจะยังไม่สะท้อนความรู้สึกร้อนจริง ๆ ที่ร่างกายเรารับรู้ โดยเฉพาะถ้าวันนั้นอากาศมันชื้นมาก
ทำไมล่ะคะ
ๆ เพราะว่าความชื้นในอากาศสูงๆเนี่ย มันทำให้เหงื่อเราระเหยได้ยากขึ้น การระบายความร้อนออกจากร่างกายมันก็เลยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้เรารู้สึกร้อนอึดอัดเหนอะหนะมากกว่าอุณหภูมิจริง ๆ
อ๋อ อย่างในตารางตัวอย่างที่ข้อมูลให้มา บอกว่าถ้าอุณหภูมิ สามสิบสอง องศา แต่ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะรู้สึกเหมือน สามสิบห้า องศาเลย
ใช่ครับ นั่นแหละครับ คือ heat index มันช่วยบอกว่าความร้อนจริง ๆ ที่ส่งผลต่อร่างกายเราเป็นยังไง ซึ่งคลื่นความร้อนแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ โดยเฉพาะกับเอ่อเด็กผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัว อาจจะถึงขั้นเป็นลมแดดหรือเสียชีวิตได้เลย
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ฟังดูแล้วทั้งเอลณีโญ่ ลานีญ่า ปรากฏการณ์เรือนกระจก ภาวะโลกร้อน แล้วก็คลื่นความร้อน ทั้งหมดจากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ยแหละที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ไปเอ่อเร่งให้การเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันรุนแรงขึ้น ชัดเจนขึ้น
ค่ะ การที่เราได้มานั่งคุยเจาะลึกข้อมูลเหล่านี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมความเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกชัดเจนขึ้นจริง ๆ นะคะ
ครับผม
ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็สกัดมาจากเอกสารที่เราได้รับมานะคะคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือว่าเอ่อการที่เราเข้าใจรูปแบบความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่มันเชื่อมโยงกันแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราเตรียมตัว เตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็ปรับตัวกับอนาคตของสภาพภูมิอากาศที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากนี้ได้ยังไงบ้างคะ